สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมสีที่เหมือนกันอันไหนบ้าง อุปกรณ์ กรรไกร กาว ให้เด็กๆนำกระดาษที่มีรูปภาพสิ่งของต่างๆขึ้นมานะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดรูปภาพสิ่งของต่างๆ ในขณะที่เด็กๆใช้กรรไกรรบกวนผู้ปกครองช่วยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ผู้ปกครองสามารถช่วยเหลือเด็กๆในขณะใช้กรรไกรตัดกระดาษได้นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำรูปภาพไปวางไว้ในกรอบให้ตรงสีนะคะ ภาพสีแดงนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ในกรอบสีแดง ภาพสีเหลืองเราก็จะเอาไปไว้ในกรอบสีเหลืองนะคะ ส่วนภาพสีน้ำเงินเราก็จะเอาไปไว้ในกรอบสีน้ำเงินนะคะ จากนั้นเราก็นำกาวมาทาที่รูปภาพ แล้วปะลงไปในใบกิจกรรมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เสร็จแล้ว อย่าลืมเล่าเรื่องราว ให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดตรงนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายเด็กๆอย่าลืมระบายสีประเมินผลงานตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย